อันนี้ก่อนที่ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามนี้เราก็นี่ถอดน้องถอดผมงอกแล้วนะ เราก็มาใส่เบอร์สามเดี๋ยวเราจะแว็กเงานะ ของเคลือบแก้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ผมแบบผมจะดูแห้งๆนะ สีดำ ไม่ค่อยมีน้ำหนัก เราใส่ตัวนี้ก่อนเพื่อหวีง่ายๆแล้วเราก็จะมาลงแว็กเงากัน เดี๋ยวเราจะเช็ดให้หมาดก่อน เพราะน้ำยาจะได้ไม่ไหลนะ ได้เกาะผมดี พักนี้ก็จะห่างหายไปเพราะช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะ ช่วงนี้เราก็จะมาลง จะมีจะช่วงนี้ก็จะมีซอย มีทำเล็บในส่วนมาก อันนี้ก็มาแวกเงานะ แวกเงาเคราติน อันนี้เราก็จะมาใส่เบอร์สามผสมไปด้วยแล้วก็มีเคลือบแก้ว แล้วก็มี เคราตินดาริเน่นะใส่ผสมไปนะคะเดี๋ยวเราจะใส่นี่ด้วย มะพร้าวค่ะ สกัดเย็นนะคะ ช่วยผมนุ่มผมเงานะคะ อันนี้เราก็จะมาลงกันนะคะ เราจะลงเหมือนกับ เราลงสีเลยนะ เราจะไม่ขยำนะให้เข้าทุกเส้นผม พ่อเป็นอะไรเข้าโรงพยาบาล
หลอดเลือดสมองตีบค่ะ
อ๋อ อันนี้เราก็จะลงนะนั่น เราใส่หลายตัวเคราติน เคลือบแก้ว แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวด้วยค่ะสกัดเย็นทำให้ผมเงาผมนุ่ม นี่เราก็รูดนะฮะ สาวหลายรอบนะสิ ถอนผมงอกนานเยอะ ตัวเล็กกันถอนเกลี้ยงเดี๋ยวก็จะให้จะถอนจะนามกันเนี่ย อันนี้เราก็ใส่ไปเลยนะคะทุกช่อเลย แล้วก็หวีหวีไปหลายๆรอบให้มันเข้าทุกเส้นผมนะ เดี๋ยวเราก็จะไปพ่นด้วยนาโนนะฮะ เราจะต้องแบ่งผมทีละน้อยอย่าไปใส่เยอะนะเดี๋ยวมันเข้าไม่ถึง ถ้าเราขยำไปเลยเนี่ยมันจะไม่ทั่วนะฮะ นี่เราเหมือนเราลงสีนะ จะไปเข้าอบ มาแล้วมาพ่นด้วยนาโนแล้วนะคะแวกงอ มาหนูว่างี้ คุยนานแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องพ่นไอ้น้ำด้วยนาโนเดี๋ยวเรามาดูกันนะตอนล้างเสร็จว่าเงาสวยเด้ง มีน้ำหนักนะฮะทุกคนที่ติดตาม อันนี้เราก็อบเสร็จแล้วนะคะเราจะมาดึงแห้งนะเราจะหนีบกัน อันนี้เราก็แบ่งแค่สามชั้นพอดีพอดีนะทุกคน เป็นน้องใหม่ก็ค่อยๆเป่า เป่าบนหวีจะได้ไม่โดน ร้อนหนังศีรษะลูกค้านะคะ ถ้าเกิดเราเป่าแห้งอ่ะดึงให้มันตรงเยอะ หนีบก็จะง่ายโดยเราไม่ต้องไป หนีบเสร็จแล้วมาไดอีกรอบนะ หนีบให้ผมเงาแล้วอยู่นานเราต้องค่อยๆ เป่าให้แห้งให้หมาดเลย อย่าให้มีเปียกถ้าเปียกปุ๊บจะกลายเป็นพอหนีบแล้วผม แห้งแล้วเสียนะคะ เราก็จะดึงอย่างนี้ทั้งหัวเลยนะ นะออกมาเงานุ่มเลยนะ สวยเลยค่ะ นี่เราก็เป่าเลย เงาเด้งเลยค่ะ เวลาดึงยังไงให้โคนไม่หยิกจนเกินเราก็ค่อยดึงให้ตึงๆให้ดึงให้ตึงๆแล้วเราก็เป่าไปบน บนหวีไม่ให้โดนหนังศีรษะลูกค้านะ จะได้ไม่ร้อนนี่เราก็เป่า แล้วผมออกมาจะตรงสวยนะ ต้องให้แห้งถึงปลายผมเลยนะเงาสวยมากเลย มันก็เงาสวยเลยค่ะ นี่เราก็เป่าแห้งนะฮะ เงาได้นี่ยังไม่ได้หนีบนะฮะ แล้วนุ่มมากเลย นี่เป่าแห้งเสร็จแล้วเราจะมาหนีบกันนะฮะ หนีบยังไงให้อยู่นานๆเงาแล้วมีน้ำหนัก โดยเราที่จะไม่ต้องมาหนีบเสร็จแล้วเราจะไม่ได้นะนี่นุ่มมากเลยเงาใช่ไหม สนใจก็มานะคะ แวกเงาเคราตินเคลือบแก้ว แล้วก็จะหนีบอะไรนะ หนีบเราก็ค่อยๆลูด ถ้าเราคูดเลยผมมันจะช้ำนะ เนี่ยทำให้เงา แล้วมีน้ำหนัก เราไม่ได้ใช้ตัวช่วยเยอะจนเกินไปที่ใส่แล้วก็จะแข็ง แข็งแล้วมันไม่ธรรมชาตินะ นี่ใส่ตัวบำรุงพอ หนีบย้ำ ค่อยๆขยับมือขยับมือนะฮะ จะออกมาสวยมากเลยเงาด้วยแล้วมีน้ำหนักธรรมชาติมาก เราไม่ต้องปล่อยผมเยอะเวลาหนีบนะทุกคน มีอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะคะ จัดให้จะให้ทำแบบไหน อันนี้แล้วก็นี่ค่อยๆหนีบ มาเงานุ่ม ผมจะไม่ช้ำสักครูดเลยอะ พูดเลยผมมันก็จะแห้ง เหมือนที่เราหนีบกันเองส่วนมากข้างหน้าลูกค้า มันจะแห้งแล้วเสีย เราค่อยๆขยับมือ เห็นไหมคะ เงาสวย โคนผมแล้วก็นิดนิดนึง ตรงปลายผมเราก็ต้องหนีบให้ปลายเลย ตรงเลย เอาปลายงุบนิดนึง จะได้ดูแบบว่า ไม่แน่นจนเกิน ธรรมชาติ ให้ตรงเกินเหมือนเราใดนะฮะ เราก็มาซ้ำอีกทีนะคะเนี่ย ไม่คะเด้งเลยค่ะ เงา ครั้งเวลาเราหนีบ เราจะค่อยๆหนีบแล้วเงาแล้วสวย คนผมแล้วก็ขยับนิดนึง ไม่ต้องแรงเกิน เห็นไหมคะ เงาสวย มีน้ำหนัก อันนี้อยู่ไปเถอะ สามสี่วันฮะ เนี่ย ค่อยๆ ไม่ต้องใช้ความร้อนจนเกิน สนใจก็มานะคะ ผมยาวแค่นี้ก็สองร้อยเองค่ะ แว็ก อบไอ้น้ำพ่นนาโนให้ด้วย ช่วงนี้รู้ๆกันอยู่นะ ช่วยๆกัน อยากให้ลูกค้าสวยนะคะทุกคน เนี่ยค่อยๆใช่ไหมพอหนีบแล้วมันจะสวยเงาอยู่ไปเถอะ มานี่บอกใครว่าเนี่ยมาเอง <laughs> เดี๋ยวว่ามาเกินเว้ยหายเลย
พ่อพ่อคงมาลูก
ใช่ไหม นั่นไป มีคนเดียวไหมเหรอ มีลูกคนเดียวป่ะ
ใช่
ไม่ขอเป็นผู้ชายด้วยธรรมดา ในข้างบนเราก็ค่อยหนีบนะคะ นี่เห็นไหม ของเราหนีบแล้วมันจะเงาออกมานุ่ม มันจะไม่แข็งเดธรรมชาติสุด วันนั้นได้มาได้มาอบปะ เออมันนานลืมแล้วนาน ช่วงนี้ก็มาได้หน่อยเขาก็ปิดเทอมแล้วสบาย เห็นไหมคะสวยเงาเด้งเลย แล้วย้ำนิด อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะเงาเด้งเลยค่ะ แว็กเงาเคราตินเคลือบแก้วนะคะนี่เสร็จแล้วนะคะ นี่หนีบให้เงาเด้งเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะของเราหนีบแล้วจะไม่ดูแห้งนะมันจะเงาแล้วนุ่มมีน้ำหนักนะคะ เห็นไหมคะเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ก็ โอเคนะ <laughs> เงาสวยนะคะโอ้โหมีน้ำหนักสลัดนี่สวยๆอืมเห็นไหมนุ่มไหมดีมากๆนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ